สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube นะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปก่อนส่งงานครับ วันนี้ส่งเจ้าไหนบ้างครับ เดี๋ยวจะ ไล่ให้ดูทีละเจ้าครับ เริ่มจากตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้มีหน้าใหม่มานำเสนอด้วยครับ อันนี้หน้าใหม่จากทางผมเลยนะครับ กำลังทำโลโก้กันอยู่ โลโก้ยังทำไม่เสร็จครับ ต่อไปจะเป็นโลโก้ชื่อนะครับ ตัวเนี้ย แต่นี่ใส่วัตต์ไปก่อนครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน วัตต์ครับ อันนี้กล่องใหม่นี้ เหล็กมันจะหนากว่าเดิมเลยนะครับ เหล็กหนากว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วก็ ตัวนั้นก็ สองพันสองร้อย วัตต์เหมือนกันครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟแล้วก็ปีข้อสามทางครับ อันนี้ส่งพี่ๆที่รู้จักกันครับ ตัวนี้หก หกร้อยวัตต์ อ่า ตัวนี้นะครับ ส่งลูกค้าจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ตัวนี้ สอง สองพันวัตต์ตัวนี้ สเปคครับ สิบแปดนิ้ว โครงหล่อโครงปั๊มนะครับ ไม่เกินข้างละสองดอกครับตัวนี้ แล้วก็ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟส่งลูกค้าจังหวัด อ่า อุตรดิตถ์ครับ ส่วนตัว หกร้อย วัตต์ กับตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าไม่ ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ <laughs> กลัวเมียด่า <laughs> ก็ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ก็งานก็จบ จบชุดนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะ คิวไม่ยาวเลยนะครับ ไม่ ไม่มีคิวละ ก็มีทำเรื่อยๆอยู่ครับ ท่านไหนสนใจรุ่นไหนกี่วัตต์ใช้ขับดอกกี่นิ้วนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ อันนี้ก็มาอัดคลิปก่อน ก่อนส่งครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้ตัว สองพัน กับตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี้ลูกค้าจะให้ อัดคลิปทดสอบเสียงให้ด้วยครับ เดี๋ยวก็ จัดให้ครับ ตัวนี้เป็นกล่องหน้าใหม่จากทางผมเลยนะครับ เหล็กหนาอย่างดีเลยนะครับเหล็กนะ ตอนนี้รุ่น สองพัน วัตต์ครับหม้อแปลงก็ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ขนาด ยี่สิบ แอมป์ลูกนี้ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แอมป์ได้ครับตัวเนี้ย ไฟ หกสิบห้า เหมือนเดิมครับ คาปาหมื่นไมโครร้อยโวลต์ หกลูกครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ฝั่งละสิบคู่ งานก็ พอดูได้ครับ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ <laughs> อันนี้รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ พัดลมจะ <coughs> ถ้ารุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขึ้นนะครับพัดลมผมจะใส่ให้สี่ตัวเลยนะครับ ตัวหกร้อยวัตต์ก็จะเป็นพัดลมสามตัวครับ วันนั้นก็ หนึ่งพันสองร้อย กันครับ การเดินสายการอะไรก็ตามสไตล์ของผมครับ นั้นตีคอสามทาง เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ เนี่ยครับกล่องหน้าใหม่ ข้างหลังนะครับก็ข้างหลังเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ทุกรุ่น ก็จะมี อ่า มีแจ็คแจ็คโฟนให้เสียบ สายสัญญาณเข้านะครับ มีแจ็คโฟนแล้วก็มีแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับ สายลำโพงก็มีขั้วดำแดงแล้วก็สเปคคอนครับ ทุกตัวครับเหมือนกันทุกตัว ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับ ตัว สองพัน วัตต์นี้ข้างหลังจะมี parallel ให้นะครับกด parallel ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้บิดครับ พันสองร้อย ก็เหมือนกันครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ